นี่
อย่าทำอย่างนี้ดิ
มานั่งนี่มานั่งนี่ มานั่งนี่
ว่ามาคดีอะไร ว่ามาคดีอะไร
เดี๋ยวส่งเลย
ส่งเลยส่งเลย
ผมเมาร้อยกว่า
เอาตามกฎหมาย
เมาจะร้อยกว่าแล้ว
ก็ ร้อยกว่าก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
เออว่ากันไปใช่ ถ่ายรูป เอาส่งไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปไป
ครับ
เดี๋ยวพี่ยืนหน่อยนะถ่ายรูปหน่อย
เอาว่ากันไปตามกฎหมาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่สุดเลยก็ได้ หันหลังหันหลัง
ถ่ายหมดเลยถ่ายหมดเลย
ซ้าย
ครับ
ซ้ายเลยครับ ขวา
เอาทุกท่าเลย นะครับตั้งด่านไม่รู้ถูกกฎหมายหรือเปล่า แต่เราผิดกฎหมายอยู่แล้วเราอ่ะ กินเหล้า แต่ตั้งด่านนี่ถูกกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้ อ้าว
ถูกเลยมีใบถูกต้องมีใบถูกต้องไม่ต้องกลัว
พี่น้อง แฟนเพจดู ตอนนี้เราผิดกฎหมายแต่ว่า ตำรวจตั้งด่านไม่รู้ถูกกฎหมายหรือเปล่า
ตั้งด่านถูกต้องมันต้องกลัวแล้ว
ใต้สะพานน่าจะตั้งนานอยู่ใต้สะพานมันล่ม เอาดูพี่น้องดู ปรับหมื่นสองหมื่นก็ว่าไป ตามกฎหมาย เอาอย่างนี้ใช่ไหม ดูครับ นี่ ตำรวจหนองขามครับ เราผิดกฎหมายอยู่ เราดื่มมา แต่ว่าตำรวจเนี่ย ตั้งด่านถูกกฎหมายหรือเปล่าเราไม่รู้ ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ตำรวจมือสั่นแล้ว
อะไรไม่รู้ผ่านอะไรผมจะทำบันทึกจับกุมส่งคุณไปโรงพักอ่ะเป็นเจ้าของศาลนะ แล้วเมาตั้ง100 กว่า
แล้วผมต้องอ่านก่อนว่าเอกสารอะไร
ได้อ่านเลยไม่ได้ไม่อ่านอยู่แล้ว
ถู กตามข้อกล่าวหาหรือเปล่า
ผมไม่อ่านอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ้าวแฟนเพจดูนะ นี่คือรายละเอียด
ไม่ต้องรู้เราปิดเลยไม่ต้องเยอะแต่ส่งไปโรงพักแล้วไม่ต้องนั่นมากไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวส่งไปโรงพักอยู่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นใหม่
นี่ แฟนเพจบางคนอาจไม่เคยเห็น
ไม่ได้เห็นก็แล้วไป มาได้ไม่เป็นไรตรวจสอบด่านเลย
ไม่ต้องเอาทับไม่ต้องเอาทับมันเป็นหลักฐาน
เอาผมมันลม
เดี๋ยวผมจับให้
เดี๋ยวก่อนลมมันจะปลิวเข้าใจไหม ใจเย็นๆเดี๋ยวผมนั่นให้ คุณลงลายมือชื่อหน่อย
เดี๋ยวผมต้องอ่านก่อน เรื่องอะไร
คนเมาไงเมาเป่าได้147นะนี่147
147
147คุณเป่าได้147 ถูกจับวันที่3
แล้ว วันที่3
อยู่ตรงบริเวณ ถนนคู่ขนานสาย7ลงชื่อบันทึกจับกุม ลงชื่อ ลงชื่อ เนี่ย
จะจับใช่ไหม
ฮะ
จะจับผมใช่ไหม
จับดิจับส่งดิ คุณมาผมต้องจับดิ จับอยู่แล้ว ผมก็ส่งโรงพักแล้วคุณไปเสียค่าปรับศาลนะ
โอเค
คุณทำถูกต้องและด่านตรวจสอบได้ด่านถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ได้ เดี๋ยวผมตรวจสอบด่าน
ตรวจสอบได้ตรวจสอบเลย
อันนี้ข้อหาผมใช่ไหม
ข้อหาคือเมาแล้วขับ147มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วคุยไม่รู้เรื่องด้วยวุ่นวายหมด เข้าใจไหม ผมเลยจะจับส่งเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจะพูดอย่างนั้น
คุณจะเซ็นไหม เอาคุณเมาจริงว่าล่ะคุณเมาคุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ผมคุยรู้เรื่อง เมาอยู่แต่รู้เรื่องอยู่
โวยวายเลยเมื่อกี้โวยวายมาเพิ่งมาถ่ายไลฟ์สดเมื่อกี้นี่เอง
ไม่ใช่อันนี้เป็นข้อกล่าวหา
เอา คุณจะเซ็นไหมก็กล่าวหานั่นแหละกล่าวหาว่าคุณเมาไง
ผมไม่เซ็นถ้าไปกล่าวหาไม่เซ็นแต่ถ้าเมานี่ผมเซ็น
คุณไม่เซ็นใช่ไหม ผมข้อหาเมาแล้วขับคุณจะเซ็นไหม